แม่แม่หนาวเหรอโอเคเดี๋ยวไป
มีผ้าห่มไหมคะ
เดี๋ยวให้ไปอาห้าผมให้แม่ก่อน
โอ้ย เก่งมากเลยลูกผ้าห่มแม่อยู่ไหนนะทีนี้ ดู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 
สาวหอมเขียนเดียวมาก
คนจะไปเอาผ้าห่มมาให้แม่
อันเนี้ย
อืม
ตอนนี้
รอเจอพี่แอนที่สีชมพูค่ะ
ไหนคะ ไหนเอาผ้าห่มมาให้แม่หน่อย
ขอบคุณนะคะ
แม่หนาวเหรอ
โอ้ยได้ได้ทานยัง
ค่ะ นี่เหรอ
ได้พัก
ได้
ขอบคุณค่ะ
อืม
ได้พัก
ได้ผ่าอยู่
เอ้าขี้ริ้วหึของแท้นี่
ของแท้
จุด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 ดู
ใครห่อให้
อร่อย
อร่อย
อย่าลืมจ่ายตังค์พี่ทีมด้วยนะตังค์พี่ทีมด้วย
ขอบคุณค่าด้วยนะ ถ้ากินเสร็จโอ้เสร็จพร้อม โอ้
ไออันนี้น่ะ
จะสิเสร็จยังหูจังไม่ค่อยเสร็จ
อ๋อหมดแล้ว
โอ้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 มีทาล้ำพร้อมโอ้โอ้อร่อยอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเอ้าฮัลโหลจะฮัลโหลเหรอลูกฮัลโหลทางนี้ก็ได้นี่
ฮัลโหลให้หนูหน่อย
นี่จ้า
ตรวจสอบสัปดาห์ให้หนูโดย
จ้า อะไรนะลูกขอดาวเหรอ
ให้หนูเคยเหรอ
ขอดาวให้พี่พลอยด้วยนะ
อืม
เอ๊ะ
เอ๊ะอยากกินน้ำนะอยากกินน้ำ
เขาก็มีมุกมุกแบบน่ารักของเขาอยู่นะ อยากกินน้ำเหรอลูก ใครจะให้เรากินนะตอนนี้
นึกว่าผีหรอก
อยากกินน้ำ
ตอนนี้ตอนนี้ใครเอาน้ำให้หนูได้นะ
พี่ พี่ตาพี่
ผีดูผีพี่บอยเป็นผีไง
โอ้ยพี่พลอยพ่อเต็มหย่อนยานแล้วน่ะพลอย
ใช่ทั้งสองคนเลยค่ะตอนนี้ โอ้ยอย่าลงไปลูกอย่าลงไปแล้วตก
ไปอาบน้ำไปลูกไป
เอ๊ะ
ค่ะแม่ ผีทำไมน่ารักจังเลย
ดู
นี่หลาไม่อย่างตอนมันถ้าขึ้นไปหลัง
จุด จุดจุดจุดพี่ตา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 
พี่จ๋าผีหน้าบึ้ง
พี่ตา
ดูดูผีหน้าบึ้ง พูดเอิดเอิดเอิดเออผีทำทิชชู่ได้อ่ะ
เอาพี่ชูได้เหรอโอเค
ตัวเธอคือดวงใจ
จ้า
เดี๋ยวฉัน
เพชรทำเลยสิ อ่ะทีนี้เพชรทำแล้วนะ
พี่แจ๋
จ๋า
เป็นแผลเลือด
แผลตรงไหนอีกอะลูก
แผลเลือด
ไหน
แผลเลือด
ว้ายแผลเลือดขนมอ่ะ
มันตกแล้วหมุนให้หนูหน่อย
หมุนออก หมุนออกเหรอลูก หมุนออกหรือหมุนเข้า ไป
แดนหมุนให้หนูหน่อย
ไปเราไปเข้าห้องน้ำกันเถอะไปเข้าห้องน้ำกันเถอะปะ
อุ้ยพี่จูนเต้นเนี่ย
ไหนโอ้ยพี่จูนพี่จูนทำท่าอะไรอ่ะเฮ้ยตึกตึงตึงเฮ้ยตึงตึงเฮ้ยไปดูซิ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 
ไหนไหนไหน
โอ้ยไหนไหนไหนไปไม่ได้พี่แมนทำงานโอ้ยพี่พี่ทำงานแล้ว
ไหนไหนดูที่
เออ
พี่หาหน่อย
ไหนไหนดูชิดูชิพี่พิมพ์
จะไม่หมุนให้อึบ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 
เออเออ โอ้โอ้หมุนเข้าค่ะหมุนเข้าหมุนเข้าหนูต้อง
แล้ว อาจารย์หมุนให้หนูหน่อย
อ่าโอเคโอเคยายหมุนให้จ้ะจ้ะ
แล้วหลบให้ทำให้กัดเลย
โอ้โอ้โอ้ชมบี้กัดค่อย โอ้ช่วยด้วยพี่น้องชมบี้กัดข่อย
ไม่กัดคอย
อ้าวชมบี้กัดข่อยทางนั้นก็กัดโอ้ยกัดสวงกว่าอ้าวชมบี้กัดแขนโอ้ยชมบี้หลายโพดหนีก่อน
เมื่อนั้นฉันไหลส่วนมันบอลนั่งแบบถือโทรศัพท์นี้แต่มาแล้วบอก
เออเออหยุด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 
แม่หนูดูแม่อยู่นะ แม่อยู่ในโทรศัพท์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิธี
เนี่ยแม่แม่ดูหนูอยู่นะ
อาจารย์นู่นนู่นอาจารย์นู่นนู่น
ดูนู่น
แม่ดูหนูอยู่ในโทรศัพท์
โอ้ ยทำอะไรค่อยอ่ะใครทำยายอ่ะ
อาจารย์นู่นนู่นอาจารย์นู่นนู่น
ดูนู่นเหรอ โอ้
เสื้อเสื้อคุณหมออยู่ในชุดทัวร์อยู่เนี่ย
อยู่ค่ะเอามาแม่ เสื้อคุณหมอกับ อะไรนะ เสื้อ อะไรนะเราเอาให้แม่ดูไหมโอ้ยแล้วอาบน้ำก่อนนะอาบน้ำก่อนแป๊บนึงนะแม่นะเดี๋ยวเอาให้ใส่ให้นะ
ไม่อาบ ไม่อาบ
อาบค่ะ
เอ๊ะ
อาบค่ะ
ไม่อาบพี่พลอยดูให้
พี่พลอยดูให้ พี่พลอยไปอาบน้ำกันเถอะปะ